ห้วยบงนะครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับหัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์แปลงนะครับ ไปมามือเสาด้วยครับสองเที่ยว สองเที่ยวครับมือเสาครับผมอยากให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ M-u-i Channel ครับผม เกษตรก็ต้องทำงานประจำก็ต้องเฮ็ดนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมจะพา มาดูครับนี่ครับ พามาแกมันครับ แกมันสำปะหลัง เที่ยวสุดท้ายครับของ เปียงมันของพอหนองฟาร์มนะครับที่เฮาเคยมาถ่าย ตอน หนึ่งถึงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอายุ เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ นี่เพิ่นได้ทำการขุด เบิดแล้วนะครับนี่เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเมื่อนี้ครับผม เอานี่ครับแมงข้ามเขียวครับคูโบต้า แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ครับมาเกียร์ให้เพิ่นครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหัวมันเพิ่นครับ หลังจากที่ มือนั่นครับเฮา มาเกียร์ให้เพิ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งหัวมันนะครับอันนี้เจ็ดเดือนกว่านะครับ ห้วยบงแปดศูนย์นะครับนี่ครับเบิ่งหัวเพิ่นครับขวดน้ำหกร้อยซีซีนะครับ นี่ครับเบิ่งความยาวความหลาย นะครับ ก็เน้นๆนะครับหัวเพิ่นหัวมันเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมไปสิพาไปเบิ่งวิธีการ ขึ้นมันนะครับ เบิ่งเลยครับ นี่ครับตอนนี้รถเฮาครับได้ขึ้น เต็มแล้วนะครับเหลืออยู่อีก เหลืออีก สี่ เหลืออีกหากวางนะครับ หากวางใหญ่ๆนะครับ นี่ครับกับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับวิธีการขึ้นมั่นของ ทางพื้นที่ อำเภอกุมภวาปีนะครับทางบ้านผมเนี่ยครับว่าวิธีการขึ้นมั่นนี่ ขึ้นกันจังไดนะครับ นี่ครับคูโบต้า แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับอีแตนแมงข้ามเขียวของเขานะครับ นี่ครับ นี่ก็เต็มแล้วนะครับ เพื่อนกำลังเสียบหลักบอกนะครับ
เขาจะจำหน้าพี่เตอร์ได้บ่
ครับนี่ครับวิธีการขึ้นมั่นของ ทางบ้านผมนะครับ นี่ครับส่วนมากส่วนมากเขาก็นี่ครับจับเงาโยนนะครับ
กับเราขาวคนนึงว่าง
นี่ครับเพิ่นจะจับเงาโยนขึ้นทั้งรถนะครับเพราะว่าอาจจะมีวิธีการขึ้นมั่นที่แตกต่างกันนะครับบางพื้นที่อาจจะใส่รถยกนะครับ บางพื้นที่อาจจะใส่เข่งแบกขึ้นนะครับ
มีรถอายครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
งัดมันเขาก็ไปมางัด
เพิ่นใส่คนหน่อยนะครับใส่แรงงานหน่อยนะครับ
มาดิ
มันก็เลย
โอ้เสร็จโค้
จับเงานี่ครับโยนครับ อันนี้เพิ่นขึ้นตอนประมาณบ่ายสามนะครับขึ้นสี่คนครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ หาโมงแรงนะครับประมาณสองสามชั่วโมงนะครับเต็มครับ
ถามเขาจะบอกให้ผมไปตัว
ยิ้มตะวันรับฟ้าครับ
ว่าคันเต็มรถ เต็มรถนี่กับ สี่ตันขึ้นนะครับเกือบหาตันนะครับท่านนี้ครับ
ปีกหัวครับปีกหัวบ่มาบาดลงสนามบ่ได้
นี่ครับ
พอเป็นสีเขา
อันนี้มีสี่คนนะครับคนงาน นี่ครับ นี่ครับขึ้นขึ้น เดี๋ยวอีก หาหกกองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับการขึ้นมั่นวิธีนี้นะครับบางท่านอาจสิสงสัยนะครับว่าขี้ดินบ่หลายบ่ อันนี้ก็มีแน่นะครับขี้ดินแต่ว่าเข้าไปขายโล่งแป้งนะครับเขาจะ ห่อนออกนะครับแล้วก็หักตามจริงนะครับสิ่งเจือปนนะครับนั่นคือขี้ดินนะครับ เขาจะหักตามจริงนะครับสำหรับโล่งแป้งนะครับ นี่ครับวิธีการขึ้นนะครับจับนี่ครับจับเงาโยนนะครับ
เบิ่งแล้วก็จำครับ
ว่าบ่ได้ใส่เข่งแบกคือแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี่ใส่เข่งแบกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาแบบโยนครับบ่ต้องใส่คนหลายคือเก่านะครับ สามสี่คนก็เต็มนะครับ นี่ครับ นี่นะครับบรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับตอนแรงๆครับนี่ครับบรรยากาศมุมสูงครับ นี่ครับบ่แม่นน้อยๆนะครับนี่ยัด ประมาณสี่ตันสี่ตันบวกบวกแล้วครับนี่
บวกบวกกันเขาจะบ่เข้าใจ
นี่ครับ
แปดร้อยเก้าร้อยรถ
ก็จับเงาโยนนี่ครับ นี่ครับเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับสำหรับมันแปลงนี้ครับอายุเจ็ดเดือนกว่านะครับ
เทียบกับไปแล้ว
แต่ว่าแปลงเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับสีเอาให้เบิ้งนะครับ ว่าแปลงเท่าใดนะครับรับรองว่าสูงครับแปลงครับ แล้วก็ราคาดีนะครับ สองบาทกว่านะครับถ้าติดตามช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเฉลยนะครับ นี่ครับ เน้นๆครับหัวมันครับเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ ครับนี่ครับ ห้วยบงนะครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับหัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์แปลงนะครับ ครับไปมามือเสาด้วยครับสองเที่ยว
เขาได้สามสิบเอ็ดพันอันนี้
สองเที่ยวครับมือเสาครับผมอยากให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ โอ้ยบชัด วันที่สิบนะครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์แปลงนะครับ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้านะครับ นี่ครับราคาสองบาทหกสิบสองสตางค์นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับสำหรับเที่ยวมือเสานะครับ ไปมาสองเที่ยวนะครับนี่ครับสำหรับรถแมงข้ามเขียวของเรา แมงข้ามเขียวของเราครับนี่ ได้แป้งนี่ครับ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาสองบาทหกสิบหกสตางค์นะครับ ก็เป็นเงินหนึ่งหมื่น เจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกบาทนะครับ สำหรับไปเมื่อเช้านี้สี่ตันครับกับ สามตันเก้านะครับ เฉียวละหมื่นครับ สำหรับมั่นห้วยบงแปดศูนย์นะครับ อายุเจ็ดเดือนนะครับเกือบเจ็ดเดือนแปดเดือนนะครับ นี่ครับหัวเพิ่นครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ นี่ครับให้ผลผลิตสูงพอสมควรนะครับเปอร์เซ็นต์แปลงก็ดีนะครับยี่สิบเก้านะครับ หลังจากที่รอบก้อนนี่กู้
มีมันมูแม่นติ
ได้ยี่สิบหกกว่านะครับ รอบนี้มายี่สิบเก้านะครับเกือบสามสิบนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ ไล่พอน้องฟาร์มนะครับเที่ยวสุดท้ายกับมันห้วยบงแปดศูนย์นะครับอายุเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับเกือบแปดเดือนนะครับ เส้นแปลง ดีนะครับเส้นแปลงสูงนะครับนี่ครับยัดไปเน้นๆนะครับ แมงข้ามเขียวของเฮานะครับ นี่ครับ เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับกับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ นี่ครับ ครับ การขุดมันครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับเสี่ยวสุดท้ายครับเป็นเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ